สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ มากินข้าวกับสาววารินนะคะ สาววาริน สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา พอหนุ่มอุบลไม่มาให้เพียนพรรษาเหมือนดังแต่ก่อน หนุ่มอุบลไม่มาไม่เป็นไรค่ะ สาววารินจะกินข้าวค่ะมื้อนี้พากินเนียนบักเขือด้วยค่ะ ขวดจากคกนะคะ เนียนบักเขือภาษาบ้านเฮา ภาษา ภาษาทั่วไปเขาเรียกว่า ซุปมะเขือเด้อค่ะ ซุปมะเขือแซ่บแซ่บพี่น้องมึงล่ะ ขวดจะโคกนี่ล่ะค่ะขวดจะโคกนี่ล่ะค่ะมึงเป็นล่ะเป็นตาแซ่บตาแซ่บ ซุปมะเขือ ว้ายเป็นตาแซ่บแห้งที่ล่ะ แซ่บแซ่บค่ะ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ อยากให้แซ่บอีก โรยด้วยงาค่ะโรยด้วยงานะคะงาค่ะ โรยด้วยงานะคะ โอ้ยหอมงา หอมงา งาหอมหอม วันนี้เราจะกินกับ กินกับผักนะคะ เดี๋ยวเอากินกับอันนี้ก่อนค่ะ ต้มหมูเปื่อยๆนะคะอร่อยอร่อย <laughs> มันเหียละมันเหียแล้ว ต้มหมูเปื่อยๆกินกับเนียนบักเขือนะคะ แซ่บๆค่ะ อุ้ยต้มหมูก็หอมหอมเด้ ต้มหมูเปื่อยๆพี่ล่ะ อืม ต้มหมูเปื่อยๆ ผักเขาก็จะมีโอ้ยหลายผัก เป็นคนมากินผักเอาก่อนอื่นเอาผักสีสวยๆนี่ก่อนนะคะ ผักดอกอัญชันสวยๆ ต่อมาก็คือผักสะระแหน่ ผักสะระแหน่นะคะกินกับ ซุปมะเขือ นี่ผักสะระแหน่ โอ้ยเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง อืม หอมสดๆจากกระถาง หอมสดๆจากกระถางที่ล่ะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะนี่ธรรมชาติล้วนๆค่ะธรรมชาติล้วนๆอุ้ยบางทีงามงาม ตามด้วยมะระ อุ้ยผักเขาหลายๆเด้อมื้อนี้ ตามด้วยผักกฐิน ผักกฐินก็มีค่ะ มักกะถินแก่ ยังมีอีกเด้อค่ะพี่น้อง ต้มบักถั่วฟักยาว ต้มถั่วฝักยาวกินกับซุปมะเขือ โอ้ย เป็นตาแซ่บมันหลายหลายใส่บ่เบิดหรอกค่ะพี่น้อง โอ้ย หอม หอมงา หอมงา หอมงาค่ะ หอมงา นี่ล่ะโอ้ย เป็นตาแซ่บแห้ง เป็นตาแซ่บหลายเด้อค่ะ มากินนำกัน มากินข้าวกับสาววรินเด้อค่ะ สาววรินกินข้าววันนี้ อุ้ย เป็นตาแซ่บแห้งมื้อที่ล่ะ อืมข้าวมื้อนี้นึ่งเองเด้อค่ะ ข้าวนึ่งเอง อุ้ย มื้อใดนึ่งข้าวน่ะนึ่งหลายหลายจังติล่ะพุ่นพุ่นโจโกเลย มาค่ะมากินนำกัน มากินด้วยกัน มากินด้วยกัน ก่อนอื่นกินน้ำก่อนค่ะ ก่อนอื่นกินน้ำก่อน อืม แซ่บแซ่บค่ะแซ่บอีหลีเด้อค่ะ ซิมเนียนบักเขือเนี่ยโอ้ยหอม กินเนียนบักเขือก่อนอื่นเด้อค่ะ กินเนียนบักเขือก่อนอื่น โอ้ยมึงที่ล่ะ คุยคำใหญ่ๆ ใส่งานำ อืม มันกับหมูต้มเปื่อยๆ กับผักสะระแหน่ มองบ่เห็นหน้าผู้กิน กินข้าวกันหรือยังคะข้าวเช้าเด้ค่ะนี่ <laughs> บ่แม่นข้าวเที่ยง <laughs> มื้อนี้อากาศหนาวหนาวมื้อนี้สามมื้อแล้วค่ะ หอมงาขัวงาใส่ โอ้ยแซ่บแซ่บ นี่ก็ดอกอัญชัน หมูต้มเปื่อยเปื่อย เนี่ยบ่เห็นหน้าผู้กินเลยค่ะ เนี่ยบ่เห็นหน้าผู้กิน อืม เอิ้นพี่น้องมากินข้าวนำกัน แต่ว่าบ่เห็นหน้าผู้กินนี่กินบ่แซ่บ ต้องให้เห็นหน้าผู้กิน โอ้ยเนียนมะเขือ แซ่บหลายเด้อค่ะ เนียนใส่ปลาซุปใส่ปลา เดี๋ยวล่ะ กินกับผักกระถิน ผักกระถินแก่อยู่ในสวน แคลเซียมหลายค่ะผักกระถิน หอมอันซื้อหอมแห้งมา แล้วก็มาปาด ปาดอัน หัวมันออกเอาหากมันไว้เอาไปใส่สองอาทิตย์เท่านั้นค่ะพี่น้อง ได้หอมกิน บดมียานำ หอมสดสด อยากยำได้ก็ไปถอนมากินบ่ต้องไปซื้อเข้ามาแช่ตู้เย็นมันสดดี ผู้เฒ่านี่กินง่าดีเลยค่ะ มีประโยชน์ ง่าใส่ซุปมะเขือ สะระแหน่ก็ปลูกเอง ซื้อมาละห้าบาท ซื้อมาละห้าบาทมาจากตลาด เราก็เอามาเสียบลงดิน ตัดยอดมันออก เราก็มาเสียบลงดิน มันก็แตกรากใหม่ เกิดยอดใหม่ค่ะ ปลูกง่าย ว่าสิซุปบักเขือ ว่าสิซุปบักอัน บักถั่ว เปลี่ยนใจมาซุปบักเขือแทน อยากกินซุปบักเขือหลายมื้อแล้ว <laughs> กินให้มันครบเบิดทุกผัก มันจั่งได้สาร มันจั่งได้สารวิตามินหลายอย่าง มะระอันนี้บ่ขมค่ะ มะระอันกินบ่ขม หมูมันเปื่อย ฉีก ฉีกเอาแซบแซบ ต้มไปเปื่อย ผักทุกอย่างนี่ในสวนหมด นอกจากมะระ มะระนี่ซื้อ บ่ปอก ผักกระถินบ่ปอกไว้ค่ะ มาแหนให้พี่น้องนี่ล่ะเบิ่ง <laughs> อืม หอมงา มันขึ้นจมูกดีดี อันนี้แจ่ว แจ่วบอง เขาติดมือ หมูเปื่อยดีดี ผักกระถินแก่นี่กินกับซุปมะเขือแซ่บค่ะ แซ่บค่ะ เนี่ยมะเขือ <laughs> เนี่ยมะเขือใส่เอ็ม ใส่งาหอมๆ ลืม ผลไม้มื้อนี้มีเสาวรสเดี๋ยวไปเอาเสาวรสกันค่ะแป๊บนึง เอาเสาวรสมากินเป็นผลไม้ บ่ฮู้ว่าจะเปรี้ยวคือมื้อนั้นหรือบ่มื้อนั้นเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวเหลือ เหลือขนาด เดี๋ยวปาดก่อนค่ะ เนื้อเสาวรส บ่ต้องใส่พริกบ่ต้องใส่เกลือ กินรสกินสดๆล่ะค่ะ วิตามินหลาย วิตามินซีหลาย อืม มื้อนี้หวานอยู่ค่ะ เมื่อก่อนนี่กินโอ้ยเปรี้ยว อันนี้เปรี้ยวนิดนึงแซ่บค่ะ ลูกมันสีแดง ลูกมันสีส้มๆ เปรี้ยวนิดนึง บ่ได้เปรี้ยวแห้งคือเมื่อก่อนนี่ สดกินรสค่ะ บ่ต้องใส่น้ำตาลบ่ต้องใส่อันเกลือบ่ต้องใส่พริก วิตามินเยอะ วิตามินซีหลาย โอ้ เออหน่วยนี้บ่หวานแฮะบ่สมแห้ง ออกหวานนิดๆเปรี้ยวเปรี้ยวนิดๆ เสาวรสค่ะเสาวรส กินได้สามหน่วยค่ะก็สิเอาหน่วยที่สี่บ่ไหวละค่ะ เสาวรสค่ะเสาวรส ค่ะ มื้อนี้อิ่มแล้วค่ะ กินข้าวกับพี่กับน้องมื้อนี้แซ่บแซ่บกินแซ่บทุกมื้อเลยค่ะ อุ้ยสับปะรดมีความเปรี้ยว แต่ว่าบ่ได้เปรี้ยวแห้งคือมื้อนั้น มื้อนี้ ก็อิ่มแล้วนะคะ มื้อหน้าจะมากินนำกันใหม่ ฝากช่องซิลิพรชาแนลนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ